สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ กับผมครับนายชาวิเคราะห์บอลครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันทั้งหมดห้าคู่ครับ วันนี้เป็นบอลทีมชาติอีกแล้วครับ ต้องบอกว่าบอลทีมชาติครับไม่ค่อยถูกโฉลกกับผมเท่าไหร่ครับโอ้โหมันเดายากเหลือเกินครับ ก่อนเราจะวิเคราะห์ฟุตบอลนี้ครับ เรามาสรุปผลงานของเมื่อวานครับคู่แรกให้ต่อเกาหลีใต้หนึ่งลูกครับโอ้โหเกาหลีใต้ครับเสมอไปครับสองประตูต่อสองครับ คู่นี้เสียครับ คู่ที่สองครับให้ต่ออุรุกวัยโอ้โหอุรุกวัยครับเหลือเชื่อครับไปแพ้ให้กับอิหร่าน หนึ่งศูนย์ ครับคู่นี้เสียเต็มอีกแล้วครับ คู่ที่สามครับให้รองสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ครับหรือ ยู เอ อี ครับ เป็น ยู เอ อี ครับแพ้ไป หนึ่งศูนย์ ครับแต่เจ้าครับคู่นี้ครับ คู่ที่สี่ครับให้ต่อแคนาดาครึ่งลูกครับโอ้โหถ้าไม่ได้แคนาดาเมื่อคืนต้องบอกว่าพังครับอาจถึงขั้นจะเละเทะเลยครับอย่างน้อยครับแคนาดาครับตัวสามดาวครับตัว วี ไอ พี ครับ ในกลุ่มเมื่อวานอย่างน้อยครับโอ้โหช่วยชีวิตได้ครับต้องบอกว่าผลงานบอลเต็งวันละตัวในกลุ่ม วี ไอ พี ยัง ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องครับสำหรับ แคนาดาเมื่อคืนครับโอ้โหช่วยชีวิตไว้ได้จริงๆครับใครครับที่อยาก ร่วมกลุ่มครับร่วมสนุกด้วยกันครับมาแสดงทัศนะครับ วิเคราะห์บอลไปด้วยกันครับอย่าลืมครับมาตามตามกันในกลุ่มได้นะครับ โอ้โหอย่างน้อยครับ ตัวเต็งครับเมื่อคืนครับตัวเน้นๆครับอย่างน้อยยังได้เงินครับตัวที่ให้ไปครับสามดาวครับยังทำเงินครับ เอาละครับเอามาสรุปคู่ที่ห้ากันต่อของเมื่อวานคู่นี้โอ้โหสกอร์สูงเยอรมันพบกับฮังการีเหมือนจะยิงกันครับโอ้โห ลูกแรกมาไวนาทีที่ สิบกว่าครับยิงกันแล้วหนึ่งลูกแต่หลังจากนั้นมันไม่ยิงกันเลยคู่นี้เยอรมันกับฮังการีไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเยอรมันเมื่อคืนครับคู่นี้จบเป็นฮังการีชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ บอกว่าคู่นี้เสียเต็มอีกแล้วครับโอเคครับบอลทีมชาติผม ทำใจกันนิดนึงเนาะแต่อย่างน้อยตัวเต็งตัวเด็ดๆที่คัดวันละตัวในกลุ่มก็ยังได้กินครับ เอาละครับเรามาวิเคราะห์ฟุตบอลกันวันนี้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับคู่นี้เป็นการเจอกันในฟุตบอลเนชั่นลีก บี ของกลุ่ม เอ ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่าง อาร์เบเนียเจ้าบ้านพบกับทีมเยือนยูเครนครับ คู่นี้เตะกันเวลาสองทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับอาร์เบเนียเจ้าบ้านครับทีมอันดับสี่ของกลุ่มครับสี่นัดชนะหนึ่งเสมอ ไม่มีครับแพ้ไปสักสามครับมีสามคะแนนครับยูเครนครับทีมอันดับสองของตารางคะแนนครับสี่นัดครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับมีเจ็ดคะแนนครับ
เรามาดูผลงานนัดที่ผ่านมาของทั้งคู่นะครับอาร์เมเนียเจ้าบ้านครับนัดที่ผ่านมาครับเปิดบ้านแพ้ให้กับสกอตแลนด์ไปหนึ่งประตูต่อสี่ครับเล่นเก้าคนครับอาร์เมเนียครับ นัดล่าสุดของยูเครนครับไปแพ้ให้กับสกอตแลนด์สามประตูต่อศูนย์ครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นยูเครนครับชนะไปสามประตูต่อศูนย์ครับ เอาละครับเรามาที่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้ครับราคาเปิดมาเป็นยูเครนทีมเยือนครับ มาต่อหนึ่งลูกครับราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งครับยิงสองลูกครับเสียเต็มครับยิง สามลูกครับได้เต็มครับสำหรับราคาสูงต่ำคู่นี้ครับ ราคาเปิดมาเป็นยูเครนต่อหนึ่งลูกครับราคาไม่มีอะไรที่น่าแปลกใจอะไรครับไม่มีอะไรเอะใจครับคู่นี้เปิดมาถือว่าสมเหตุสมผลครับสำหรับราคาหนึ่งลูกของยูเครน ไม่แพงไปครับสำหรับราคานี้ยูเครนต่อหนึ่งลูกครับ ดูจากฟอร์มแล้วครับโอ้โหอาร์เมเนียเจ้าบ้านครับสามนัดที่ผ่านมาในรายการนี้พวกเขาเสียไปแล้วเก้าประตูครับยิงได้แค่หนึ่งประตูครับต้องบอกว่ารายการนี้พวกเขาแพ้รวดมาแล้วครับสามนัดครับชนะแค่นัดแรกนัดเดียวครับ สำหรับยูเครนทีมเยือนวันนี้ครับถึงแม้พวกเขาจะมีปัญหาสงครามในประเทศครับแต่มันไม่เกี่ยวกับฟุตบอลครับถึงแม้นัดที่ผ่านมาพวกเขาจะไปเยือนสกอตแลนด์ครับแพ้ไปสามประตูต่อศูนย์ในรายการนี้ครับ แต่ที่ผ่านมาพวกเขาถือว่าทำผลงานได้ดีครับชนะไปแล้วสองนัดครับเสมอหนึ่งนัดแพ้หนึ่งนัดครับ โอ้ต้องบอกว่าวันนี้ครับอาร์เมเนียมองแล้วครับไม่รู้จะเอาอะไรมาสู้ครับ ยูเครนวันนี้ต้องบอกพวกเขาเอาแน่นอนครับ ต้องบอกว่าน่าเสียดายครับสิ้นปีนี้ครับฟุตบอลโลกที่กาตาร์ครับไม่มียูเครนครับเนื่องจากพวกเขาแพ้ในรอบเพลย์ออฟไปครับ ไม่เป็นไรครับทีมชาติครับฟุตบอลทีมชาติเหลือให้เตะครับรายการนี้ครับสุดท้ายของปีครับพวกเขาครับยูเครนต้องเอาแล้วครับนัดนี้ ไม่มีปัญหาครับสำหรับการบุกมาเก็บสามคะแนนที่บ้านของอาร์เมเนียครับต้องบอกว่า พวกเขาจะยิงได้กี่ลูกครับมองเหลี่ยมไหนมุมไหนแล้วต้องบอกว่าอาร์เมเนียสู้ไม่ได้จริงๆครับนัดนี้ครับคู่นี้ครับง่ายๆไปเลยครับเหตุผลง่ายๆครับที่ให้ยูเครนครับอาร์เมเนียช่วงหลังไม่ได้จริงๆครับ ฟอร์มไม่ดีเลยครับยิงใครก็ไม่ได้ครับ เสียก็เยอะครับ ยังไงก็ต้องยูเครนแล้วครับเปิดมาราคานี้คู่นี้ครับคู่แรกทีเด็ดวันนี้เตะกันเช้าครับสองทุ่มครับ ต้องบอกว่าเปิดหัวต้องให้ดีครับสำหรับยูเครนวันนี้ครับ ส่วนตัวผมคิดว่าครับ มาแน่นอนครับคู่แรกสำหรับวันนี้ยูเครนครับต้องเปิดตัวได้สวยครับต้องเปิดหัวได้สวยครับคู่แรกครับไม่ต้องคิดมากครับอาร์เมเนียมันไม่ดีเลยครับคู่นี้คู่แรกอาร์เมเนียพบกับยูเครนให้ไปที่ต่อยูเครนหนึ่งลูกครับสำหรับคู่แรก เรามาต่อกันคู่ที่สองครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างไอร์แลนด์เหนือครับพบกับโคโซโวครับคู่นี้เป็นการเจอกันในฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกซีกลุ่ม บี ครับคู่นี้เตะกันเวลาห้าทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับ ไอร์แลนด์เหนือเจ้าบ้านนัดนี้ครับนัดที่ผ่านมาเปิดบ้านเสมอกับไซปรัสไปสองประตูต่อสองครับเรามาดูฝั่งทีมเยือนครับทีมชาติโคโซโวครับนัดที่ผ่านมาครับไปเยือนกรีซครับแพ้ไปสองประตูต่อศูนย์ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นโคโซโวเปิดบ้านชนะไอร์แลนด์เหนือไปครับสามประตูต่อสองครับ ผลงานในรายการนี้ครับไอร์แลนด์เหนือครับอยู่อันดับสามของตารางคะแนนครับสี่นัดเสมอสองนัดแพ้สองนัดครับมีแค่สองคะแนนครับโคโซโวครับทีมเยือนวันนี้ครับสี่นัดชนะสองนัดแพ้สองนัดครับมีหกคะแนนครับ เรามาสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้คู่นี้เปิดมาเป็น ไอร์แลนด์เหนือเจ้าบ้านครับต่อปอปาครับส่วนราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับยิงสองลูกครับเสียครึ่งหนึ่งยิงสามลูกกินเต็มครับสำหรับราคาสูงต่ำคู่นี้ครับ เจ้าบ้านวันนี้ครับไอร์แลนด์เหนือต้องบอกว่าผลงานในรายการนี้ครับพวกเขามีแต่แพ้กับเสมอครับ โคโซโวทีมเยือนครับพวกเขาถึงจะแพ้มาสองนัดครับในรายการนี้แต่เป็นการแพ้ให้จ่าฝูงอย่างทีมชาติกรีซมาครับ สองนัดที่พวกเขาชนะครับไปเยือนไซปรัสชนะได้ครับแล้วก็นัดที่ผ่านมาครับชนะไอร์แลนด์ สามสอง ครับต้องบอกว่าคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นไอร์แลนด์เหนือเจ้าบ้านต่อปอปาต้องบอกว่าคู่นี้ยังไงก็ต้องไปที่ทีมเยือนครับโคโซโวครับรองปอปาครับ ไอร์แลนด์ครับต้องบอกว่าช่วงหลังนี้พวกเขาแย่จริงๆครับไม่ชนะใครเลยครับติดต่อกันครับ โอ้โหมากี่นัดแล้วครับเนี่ยมาห้านัดแล้วครับโอ้โหไอร์แลนด์มีแต่แพ้กับเสมอครับโคโซโวครับ พวกเขาถึงจะแพ้ครับในรายการนี้แต่แพ้ให้ทีมใหญ่นะครับอย่างกรีซไปอย่างที่บอกไปครับ นัดนี้ครับ โคโซโวครับกับไอร์แลนด์เหนือต้องบอกว่าพวกเขามีเกมรับที่ย่ำแย่พอๆกันครับต้องบอกว่าอย่างนั้นครับ โอ้แต่ไอร์แลนด์เหนือครับพวกเขา หลังๆมานี่ไม่รู้จักคำว่าชนะมาเลยครับถ้าตามฟอร์มแล้วเราวิเคราะห์ตามฟอร์มแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากครับคู่นี้มันมีสิทธิ์ที่จะจบลงด้วยผลเสมอกันมากครับคู่นี้ครับ แต่คู่นี้ครับเจอกันหน้านัดล่าสุดต้องบอกว่ายิงกันเยอะครับยิงกันถึงห้าลูกครับราคาสูงต่ำก็น่าสนใจครับแต่อยาก ให้ไปโฟกัสที่ราคาครับ รองโคโซโวปอปาครับยังไงก็ไม่มีทางเสียครับคู่นี้ครับโคโซโวครับน่าจะบุกมาเก็บแต้มได้จากไอร์แลนด์เหนือครับต้องบอกว่า ไอร์แลนด์เหนือพวกเขาไม่ดีครับเกมรุกพวกเขาก็ฝืดครับนั่นนี้คงเหมือนเดิมครับคงยิงโคโซโวไม่ได้ครับนั่นนี้มองง่ายๆครับบอลมันสูสีกันครับแต่โคโซโวครับ ช่วงหลังๆยังพอจะยิงได้ยังพอจะชนะใครเป็นครับต่างจากเจ้าบ้านครับวันนี้ครับยังไงก็ต้องรองโคโซโวครับคู่สองครับให้ลองทีมชาติโคโซโวปอปาครับ เรามาต่อกันคู่ที่สามครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างไซปรัสเจ้าบ้านครับพบกับทีมชาติกรีซครับทีมเยือนวันนี้ครับคู่นี้เป็นการเจอกันในฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกซีของกลุ่ม บี ครับคู่นี้ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านไซปรัสครับไปเยือนไอร์แลนด์เหนือครับเสมอไปสองประตูต่อสองครับกรีซทีมเยือนวันนี้ครับ นัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านชนะโคโซโวมาได้ครับ คู่นี้ครับเจอกันล่าสุดครับในรายการนี้ครับเป็นกรีซครับที่เปิดบ้านถล่มไซปรัสไปสามประตูต่อศูนย์ครับ สำหรับการเจอกันนัดล่าสุดคู่นี้ครับตารางคะแนนครับในรายการนี้ต้องบอกว่าเป็นกรีซครับทีมเยือนครับที่ทำได้ดีครับสี่นัดพวกเขาชนะได้รวดครับสี่นัดยิงไปถึงเจ็ดประตูยังไม่เสียประตูสักนัดครับโอ้โหต้องบอกว่ากรีซพวกเขาเหนียวแน่นเหลือเกินครับไซปรัสครับผลงานต่างกันสุดขั้วครับกรีซทีมเยือนวันนี้ครับ ที่ผ่านมาสี่นัดของพวกเขาครับแพ้ ไปถึงสองนะครับเสมอสองนัดครับมีแค่สองแต้มครับอยู่อันดับบ๊วยของตารางคะแนนครับเอาละครับเรามาสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้ครับคู่นี้เปิดมาราคาเป็น กรีซครับทีมเยือนครับต่อครึ่งควบลูกครับส่วนราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับยิงสองลูก เสียครึ่งครับ ยิงสามลูกกินเต็มครับสำหรับคู่นี้ครับโอ้โหดูจากฟอร์มแล้วเปิดมาแบบนี้ อยู่กรีซครับรอกินเต็มครับแน่นอนโอ้โหสภาพแบบนี้ครับ กรีซพวกเขาครับ ในรายการนี้พวกเขาชนะรวดมาทั้งสี่นะครับทีมเยือนต่างจาก ไซปรัสเจ้าบ้านครับพวกเขามีแต่เสมอแพ้เสมอมาครับโอ้โหนัดที่ผ่านมายิ่งเป็นกรีซครับที่ชนะมาได้สามประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับเจอกันหกครั้งนะครับเป็นกรีซครับที่ชนะได้ทั้งหกครั้งครับโอ้โหสถิติก็คมแล้วครับโอ้โหคู่นี้มันมองง่ายๆเลยครับอยู่กรีซครับ ไม่มีแพ้ครับแต่จะยิงกี่ลูกแค่นั้นครับพวกเขากรีซวันนี้ ราคาเปิดมาแบบนี้ครับไม่ต้องคิดมากครับไม่ต้องคิดว่าจะเปิดมาหลอกหรือเปิดมาจริงครับเราดูจากฟอร์ม เราไม่มีทางไปอยู่ไซปรัสได้แน่นอนครับใครอยากอยู่ไซปรัสก็เชิญครับสำหรับคู่นี้คู่นี้ยังไงก็ต้องจิ้มที่กรีซครับวันนี้ครับฟันไปเลยครับฟันชับชับชับไปเลยครับคู่นี้ ให้ต่อกรีซครึ่งควบลูกครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สามวันนี้ครับต่อกรีซครึ่งควบลูกครับ เรามาต่อกันคู่ที่สี่ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างอิสราเอลเจ้าบ้านพบกับแอลเบเนียทีมเยือนครับคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งตีสิบห้านาทีตามเวลาบ้านเราครับคู่นี้ครับ เรามาดูผลงานของทั้งคู่นะครับคู่นี้เจอกันนัด ล่าสุดครับเป็นอิสราเอลครับที่ไปเยือนแอลเบเนียแล้วชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับเจ้าบ้านวันนี้อิสราเอลนัดที่ผ่านมาไปเยือนไอซ์แลนด์ครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับทีมเยือนวันนี้ครับแอลเบเนียครับ นัดที่ผ่านมาครับพวกเขาเล่นฟุตบอลอุ่นเครื่องครับเสมอกับเอสโตเนียไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเรามาดูตารางของคู่นี้ครับในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ อิสราเอลครับนำจ่าฝูงครับสามนัดชนะหนึ่งเสมอสองครับมีห้าคะแนนครับแอลเบเนีย ทีมเยือนวันนี้ครับสองนัดครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับมีหนึ่งคะแนนครับเอาละครับเรามาดูสถิติและผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่กันแล้วเรามา เริ่มที่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้ครับราคาคู่นี้ครับเปิดมาเป็น อิสราเอลเจ้าบ้านครับต่อปอปาครับราคาสูงต่ำครับกำแพงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับสองลูกครับเหมือนเดิมครับเสียครึ่งครับ สามลูกครับกินเต็มครับสำหรับคู่นี้ราคาสูงต่ำครับคู่นี้เปิดมาราคาไม่แปลกครับไม่มีอะไรที่แปลกใจนะครับเป็นไปตามฟอร์มอิสราเอลต่อปอปาครับมันต้องแบบนั้นอยู่แล้วครับ ราคาไม่มีอะไรแปลกใจครับสกอร์สูงต่ำก็ไม่มีอะไรแปลกใจครับ เอาเราดูจาก ฟอร์มการเล่นครับ ต้องบอกว่าอิสราเอลข่มนิดๆครับเจอกันสองนัดล่าสุดก็เป็นอิสราเอลที่ชนะแอลเบเนียไปได้ครับ แต่สำหรับวันนี้ครับคงเป็นงานยากครับที่จะ เก็บชัยชนะจากแอลเบเนียไปได้ง่ายๆครับแอลเบเนียพวกเขาคงไม่ยอมง่ายๆครับบอลคู่นี้ส่งออกมาสูสีกันแน่นอนครับคู่นี้มันดู ง่ายๆนะครับหน้าที่ผ่านมาก็เป็นอิสราเอลครับที่ไปเยือนครับทั้งที่ครึ่งแรกครับโดนนำไปก่อนครับอิสราเอลแต่ครึ่งหลังพวกเขากลับมายิงแอลเบเนียได้สองลูกครับสูสีกันครับฟุตบอลคู่นี้ราคาเปิดมาปอปา ก็ถือว่าสมเหตุสมผลครับคู่นี้ มีสิทธิ์ครับที่จะจบลงด้วยผลเสมอครับ แต่ถ้าให้เลือกจริงๆครับคงต้องเป็นอิสราเอลครับถึงแม้ฟุตบอลคู่นี้จะสูสีแต่อิสราเอลพวกเขาได้เปรียบครับตรงที่เล่นในบ้านนะครับถึงแม้ที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านครับ อาจจะเสมอกับ ไอซ์แลนด์ไปครับ โอเคครับแต่วันนี้เจอกับแอลเบเนียครับ เชื่อว่าครับการได้เล่นในบ้านนะพวกเขาได้เปรียบครับ พวกเขาครับอิสราเอลครับต้องบอกว่าพวกเขาเป็นทีมที่มีทีมเวิร์กมากครับพวกเขา ใช้โอกาสไม่เปลืองครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับวันนี้ครับเล่นที่บ้านมองแล้วว่าท้ายที่สุดคู่นี้จะบดกันครับจะสูสีกันนะตลอดทั้งเกมครับแต่ผ่านไปเรื่อยๆครับฟัดกันไปเรื่อยๆครับคู่นี้ผมมองแล้วว่าอิสราเอลครับช่วงท้ายๆครับอาจจะมีเฉือนแอลเบเนียครับคู่นี้ ลึกๆแล้วมองไปที่อิสราเอลครับอิสราเอลนัดนี้มีเฉือนครับ คู่นี้ครับอยากให้วัดใจไปเลยครับต่อปอปาอิสราเอลครับน้ำล้นๆไปเลยครับคู่ที่สี่ครับให้ต่อปอปาอิสราเอลครับ เรามาต่อกันที่คู่ ห้าครับคู่สุดท้ายของวันนี้ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างกระทิงดุครับทีมชาติสเปนครับพบกับทีมเยือนครับสวิตเซอร์แลนด์วันนี้ครับคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีในฟุตบอลรายการยูฟ่าเนชั่นลีกเอของ กลุ่ม บี ครับ สเปนเจ้าบ้านวันนี้ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะสาธารณรัฐเช็กมาสองประตูต่อศูนย์ครับเรามาดูฝั่งทีมเยือนสวิตเซอร์แลนด์นัดที่ผ่านมาครับเปิดบ้านครับฟอร์มดีครับชนะโปรตุเกสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในฟุตบอลรายการนี้ทั้งคู่ครับนัดที่ผ่านมาครับ ของคู่นี้ครับที่เจอกันล่าสุดครับเป็นสเปนที่บุกไปเฉือนได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้ครับเอาละครับ เรามาต่อที่บทวิเคราะห์ของคู่นี้ครับราคาเปิดมาเป็นสเปนต่อหนึ่งลูกครับ ราคาสูงต่ำครับกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งครับยิงสองลูกเสียเต็มครับต้องยิงสามลูกครับคู่นี้ถึงจะได้ กินครับสำหรับราคาสูงต่ำครับเปิดมาหนึ่งลูกสเปนถือว่าเป็นราคาที่โอเคครับไม่มีอะไรติดใจครับราคาสูงต่ำก็โอเคครับคู่นี้ครับต้องบอกว่า ในรายการนี้ครับเป็นสเปนที่ตอนนี้ครับนำเป็นจ่าฝูงครับทำได้ดีกว่าครับพวกเขาชนะไป สองนัด จากสี่นัดครับเสมอสองนัดครับมีแปดคะแนนครับสวิตเซอร์แลนด์ครับชนะแค่หนึ่งนัดครับแพ้ไปถึงสามนัดครับมีสามคะแนนนะในกลุ่มนี้ครับกลุ่ม บี ครับต้องบอกว่าวันนี้ครับ เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมครับที่ได้ลงเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายด้วยกันทั้งคู่ครับคู่นี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นทีมใหญ่ครับสองทีมครับตอนนี้ถือว่าฟอร์มถือว่าโอเคครับสเปนเจ้าบ้านวันนี้พวกเขาจะ มีโอกาสที่จะได้ทดลองตัวผู้เล่นใหม่ๆครับที่เรียกมาติดทีมชาตินัดนี้ครับ ต้องบอกว่าราคาเปิดมาหนึ่งลูกโอ้โหจัดบอกว่าแพงไหมก็แพงครับถือว่าถูกไหมก็โอเคครับคู่นี้ สเปนครับต้องยิงสองลูกครับถึงจะ ได้ กินสวิตเซอร์แลนด์แต่เรามาดูผลงานที่ผ่านมาครับ ของคู่นี้ที่เจอกันหกนัดครับโอ้โหบอกเลยว่าคู่นี้สูสีกันครับไม่เคยมีนัดไหนครับที่สเปนชนะสวิตเซอร์แลนด์ได้สองลูกครับ โอ้คู่นี้จบลงที่สเปนชนะ หนึ่งศูนย์ เสมอ หนึ่งหนึ่ง สเปนชนะ หนึ่งศูนย์ เสมอ หนึ่งหนึ่ง เป็นสวิสชนะแค่ครั้งเดียวครับชนะ หนึ่งศูนย์ โอ้โหคู่นี้ยิงกันไม่ขาดครับเปิดมาหนึ่งลูกแบบนี้โอ้โห ใครๆก็ไปที่สวิสครับแต่ผมมองว่าอย่างนี้ครับยังไงนัดนี้ครับสเปนพวกเขาครับมีทีเด็ด แน่นอนครับพวกเขาเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้สุดยอดมากครับต้องบอกวันนี้พวกเขาจะ ให้โอกาสนักเตะหน้าใหม่ๆครับได้ลงเล่นนัดนี้ครับเป็นการเฟ้นหานักเตะครับเพื่อจะติด ไปเล่นฟุตบอลโลกในท้ายปีนี้ครับสเปนต้องว่าพวกเขา โอ้โหประเทศสเปนพวกเขาทั้งหมดนักเตะเกมรุกไม่ว่าจะสโมสรไหนหรือคนไหนต้องบอกโอ้โหเล่นกันมันมากครับเล่นกันดีมากครับสวิตเซอร์แลนด์ครับพวกเขาช่วงหลัง ถึงแม้ว่านัดล่าสุดพวกเขาจะเสมอมาครับแต่เราไปย้อนดูโอ้โหก่อนที่จะชนะโปรตุเกสนัดที่ผ่านมาพวกเขาก็แพ้มารวดครับฟอร์มถือว่ายังไม่สม่ำเสมอครับวันนี้เจอกับสเปนครับ แน่นอนครับไอ้พวกที่ได้ลงเล่นวันนี้ครับของสเปนถึงแม้จะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่เป็นบางคนหรือว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่ค่อยมีโอกาสในทีมชาติครับนัดนี้ครับจำเป็นต้องโชว์ฟอร์มเพื่อให้เข้าตาผู้จัดการทีมครับเพื่อที่จะได้มีรายชื่อไปเล่นในฟุตบอลโลก รอบสุดท้ายที่กาตาร์ครับท้ายปีนี้ครับหรือสิ้นปีนี้ครับโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้ ใคร ล่าเราดูสถิติยังไงก็ต้องไปสวีทครับแต่ มันสถิติมัน มันมาวัดอะไรกับนัดนี้ไม่ได้ครับต้องบอกว่าอย่างนี้ครับคู่นี้ผมเปิดราคามาแบบนี้ผมคิดว่ายังไงสเปนไม่มีเสียแน่นอนครับเรามาลุ้นสเปนไม่สองดีกว่าครับผมคิดว่าไอ้ วันเนี้ยตัวสำรองของสเปน จะเล่นดีครับจะยิงสวิตได้ครับสวิตช่วงหลังก็ไม่ใช่ว่าจะสม่ำเสมออะไรครับ บอลคู่นี้ครับสเปนเจ้าบ้านครับยังไงครับ ก็ต้องชนะในบ้านไว้ก่อนครับเพื่อที่จะให้ไม่เสียหน้าครับ คู่นี้ครับง่ายๆครับ สเปนครับต้องยิงสองลูกครับถึงจะได้ตังค์โอ้โหมันก็ยากเหมือนกันแต่ผมคิดว่าครับสเปนหนึ่งลูกก็มีแน่นอนครับ คู่นี้ครับ วัดใจเลยครับต่อสเปนครับกับผู้เล่นตัวสำรองกับผู้เล่นหน้าใหม่ๆของพวกเขาวันนี้ครับ วันนี้ครับ เราซื้อใจเกมลุกสเปนครับคู่นี้คู่สุดท้ายคู่ที่ห้าครับ ซื้อใจสเปนครับต่อสเปนหนึ่งลูกครับ เอาละครับครบแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูให้ฟังนะครับว่าวันนี้ทีเด็ดทั้งห้าคู่มีอะไรกันบ้างครับคู่แรกอาร์เมเนียพบกับยูเครนครับให้ต่อยูเครน หนึ่งลูกครับ คู่ที่สองครับเป็นการเจอกันระหว่างไอร์แลนด์เหนือพบกับโคโซโวครับคู่นี้ให้รองปอปาโคโซโวครับ คู่ที่สามครับไซปรัสเจ้าบ้านพบกับกรีซครับคู่นี้ให้ต่อกรีซครับครึ่งควบลูกครับ คู่ที่สี่ครับอิสราเอลพบกับแอลเบเนียครับคู่นี้ให้ต่อปอปาอิสราเอลครับคู่สุดท้ายครับคู่ที่ห้าครับ สเปนครับเจ้าบ้านเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ครับคู่นี้ครับให้ซื้อใจสเปนครับต่อสเปนหนึ่งลูกครับ โอเคครับครบแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดวันนี้ที่ผมสรุปให้ฟังครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับ ใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มครับหรืออยากเป็นสมาชิกร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันครับอย่าลืมมาตามกันได้ครับมีทีเด็ดให้ตามครับทีเด็ด วี ไอ พี บอลเต็งวันละตัวครับ เอาละครับก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปวิเคราะห์บอลจากนายชาครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับนายชาบอลเต็ง